นอกในนะครับ 80/90 17 ว้า สเตอร์ก็เปลี่ยนนะครับ เป็น 36 ฟันเดิมๆนะครับ เจ้าของไปเปลี่ยนสเตอร์มาแล้ว ได้สเตอร์น้อยมานะครับ เสียกำลังรถเลยนะครับ แบบนี้ เอาละครับ ดูสติ๊กเกอร์ก่อนนะครับ นี่ ยางหน้าก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับคันนี้นี่ แล้วเพิ่มเติมคืออะไรครับเจ้าของจะใส่อะไรเพิ่ม
พักเท้า
เอายางพักเท้าเนาะ นี่นะครับ เจ้าของนะครับ นั่งรอตั้งแต่เช้า ยางพักเท้าเอาสีอะไรดีครับ
เอาสีอะไรก็ได้ เอาเลือกเอาเลย
ชอบสีสันเนาะ
สีสัน
เอาสีสันสวยงาม อะไรจะเดิมๆเนาะ เปลี่ยนแปลงบ้าง เอ้ย พวกเรา
มือละสายมา
เราจะเอาสีอะไรให้แกดีเนาะ รถสีน้ำเงินนี่
สีชมพูหรือเปล่า
สีชมพูนี่
โอ้
เอาสีส้มดีกว่าไหม สีส้ม
ตัดกับรถ
เอาเนาะ เอาไปเอาพักเท้าสีส้มมา ช่างบุญหอ
น่าเนาะ
จับมือจ้อ นี่นะครับ เจ้าของบอกว่าเราไม่ต้องการเดิมๆ ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้าง <laughs> นี่นะครับ มาสองท่านเลยนะครับวันนี้
เทด้วย
ถูกเลยครับ โอ้ ฟิว เรียบร้อยครับ ช่างฟิวครับ อันนี้ใส่สีอะไรให้ลูกค้านี่
สีส้มครับ
สวยไหม ฮะ
สวยครับ
แล้วใครแนะนำนี่ แนะนำใช่ไหม
ครับ
โอ้โห บอกคุณตาให้เปลี่ยนวงล้อยางน้อยด้วยไป